สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่ง การปลูกกล้วยนะครับปลูกกล้วยอยู่ห้าไร่นะครับเราปลูกปลูกที่ไว้ได้ครับต้องห่างกันอย่างหน่อยก็แปดเก้า แปดเก้าครับ แปดเก้านี่ครับเพิ่นแปดเก้า เขายางนี่คือแปด เก้า เก้าขานี่แปดแปดเก้าครับพอดีห่างความห่างของมันพอดีครับ ตอนนี้เขาก็ตีเอารถไถมาขีดร่องลงประมาณ นี่ครับ เขาตีร่องแล้วนี่ลงประมาณเลึกประมาณจัก เพียงหัวเข่าแล้วครับเพียงหัวเข่าหรือเพียงขาตัวแล้วครับ อ่า ขีดยาวไปบนแล้วก็ว่างกล้วยครับว่างกล้วยห่างระยะแปดเก้าครับมันยางเก้าของเขานี่แปดเก้าครับ ลงไปแล้วนี่แหละครับไม่ต้องไปเฮ็ดยุ่งยากไม่ต้องไปจ่อหูจ่ออย่างนี้มัน ยากลำบากรถไถขีดร่องพวดเดียวเลยครับ กล้วยนี่งามดีขนาดแตกกอง่ายใหญ่ไว้ครับ แล้วก็เขา ว่างห่างกันจังซี่แล้วกับบาดนี้ก็ห้องปุ๋ยแล้วครับ ปุ๋ยกับปุ๋ยขี้ไก่ครับ ขี้ไก่ครับ ห้อง ประมาณสักกำมือหนึ่งแล้วครับกำมือหนึ่งทำนี่แหละครับ ตอนนั้นพ่อได้ห้องหลาย การห้องปุ๋ย ครับ จากนั้นเขาก็มาปลูกแล้วครับบัดนี้ตั้งนอกกล้วยครับ เขาปลูกกล้วยเขาตั้งนอกกล้วย เดี๋ยวจะสาธิตการให้เบิ่งครับการปลูกกล้วยครับ เขาตั้งนอกกล้วยนี่ครับ กล้วยอยากให้มันออกลูก ออกเชี่ยถอกดอกออกเชี่ย ให้มันย้อนไปทางเดียวกันเขาต้องเบิ่งมอง ตามันครับ เขาตัดตาทางนี้บ่มัน ทางเขาสับออกเนี่ยคืออวยไปทางไหนนอมันจะออกทางนั้นครับ นี่ครับเขาปีนไปทางเดียวกันย่ามันเป็นหมากมันจะออกไปย้อนไปทางเดียวกันเมื่อครับนี่จังสี่ครับเบิ่งครับ เดี๋ยวให้เบิ่งคักครับ นี่ครับ นี่ครับเขาเดี๋ยวออกทางข้างทางครับ บ่ให้เขาในสวนครับ นี่ครับไว้ออกแบบลักษณะเอ็กซี่ครับ นี่ครับ เอาไว้ออกลักษณะเอ็กซี่ครับ เบิ่งครับตั้ง เดี๋ยวเขาก็ถมครับบ่ได้เฮ็ดยากครับถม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 สี่ทำนี่แหละครับ นี่ครับ เฮ็ดไปทำนี่แล้วครับ นี่ครับ ถมไปทำนี่แล้วครับไม่ต้องไปถมหลายครับ เดี๋ยวติดมาเขาค่อยค่อยถมอีกที่หลังครับ ถมไปซ้ำนี่ละโอเคครับต่อไปก็ เขากับต่อสายยางเปิดน้ำแล้วเราก็ติดนี่ก็ เข้าค่อยขวดดินถมไม่อีกครับ ซ้ำนี่แหละครับ มันไม่ได้ปลูกยากเลยครับปลูกกล้วย ง่ายๆครับเพราะคุณครับ ผมปลูกว่าอยู่ปุ่นแม่นหมดเลยครับปลูกแบบเดียวกันนี่แหละครับ ง่ายๆครับ ไปสนใจก็ ปลูกได้แล้วครับเลียนแบบได้ไม่มีปัญหาครับ ของพวกนี้บ่แพงที่ท่ากันครับ นี่ครับ เบิ้งเรื่อยๆครับ ปลูกง่ายๆครับ นี่ครับ นี่สี่ครับนอมันเนี่ยหนอเขาตัดออกเขาสับออกจากกอมันเขากล้วยออกพวกข้างนอกนี่ครับตั้งนี่ไปแล้ว ถมครับ นี่ครับถมซ้ำนี่ครับไม่ต้องไปถมหลาย เดี๋ยวนั่นแหละก็ซ้ำนี่ครับโอเคครับ เรื่อยๆ ทำนี่นะครับไม่ได้ยากยุ่งยากยังครับ